สวัสดีครับ มาตามคำเรียกร้องครับพี่น้องจีมาบอกสูตรปลาดุกครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวเฮ็ดจังไดมาติดตามครับเครื่องปรุงครับ แต่ว่าก่อนสิเฮ็ดเราต้องเริ่มจากขั้นตอนแรกก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งนะครับเด้อ อาจสิใช้เวลาหน่อยนึงครับเพราะว่า คันพี่น้องบางคนก็สิใจร้อนนะครับเนาะใช้เวลาหน่อยนึงนะครับเด้อต้องเริ่มจากขั้นตอนแรกก่อนครับ นี่ครับเป็นปลาที่ซื้อมาจากตลาดนะครับเนาะเพิ่นก็เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเราก็เลือกปลาตัวสีประมาณนี้เด้อครับเด้อ นี่ อ่ะเทลงไปเลยครับ นี่ผู้ลงมือผู้เก่าครับ ใส่เกลือครับผม บางคนอาจจะใจร้อนนะครับเด้ออ่าขอต้องขออภัยนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลาครับอยากให้เห็นทุกขั้นตอนครับเพราะว่าบางคนก็ว่าเอาคือลีลาแท้ ก็บ่เป็นหยังครับผม อันนี้เขาต้องคลุกเกลือก่อนครับ เพื่อบ่ให้ปลาคาวครับ นี่ มันที่อยู่ในท้องปลานี่ เอาออกเครื่องเดียวนะครับเด้อบ่ต้องออกเบิดถ้าเราออกเบิดปลาสิย่างบ่งามมันสิแห้งครับ เพราะว่าปลามันสิมีมันถ้าร้านปลาดุกเขาสิฮู้ครับ ผมซื้อประจำก็สิบอกเขาไว้เขาก็สิเฮ็ดให้เอาออกแค่เครื่องเดียว ที่จริงต้องหมักไว้ประมาณจัก สองสามนาทีจังซี่ก็ได้ครับหมายถึงว่าอันคลุกเกลือแล้วเรา จะมาลูดออกนะครับเนาะเพราะว่า อันนี้เพื่อต้องการความรวดเร็วครับ เราก็คนไปเรื่อยๆให้มันถึกเกลือครับ เพราะว่า สีปลาพอถึกถึกเกลือแล้วก็สีเปลี่ยนไปเห็นไหมครับก็สีสีขาวขึ้นครับ อันนี้ลัดลัดหน่อยนึงครับ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าใส่เวลาดนนะครับเนาะเดี๋ยวสิว่าลีลาอีก ไปเลยเลยครับหลุดเมือกมันออกครับ ปลาทั้งหมดที่ซื้อมามื้อนี้แปดกิโลนะครับเด้อ เดี๋ยวสิมีเครื่องปรุงอย่างเดี๋ยวจังเบิ่งกันครับ กระลูดไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ กับคลิป ทุบซี่โครงไก่นะครับได้รับความสนใจหลายเลยครับขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชมครับผม ถือว่าเป็นการแบ่งปันครับ ก็รูดไปเรื่อยครับอันนี้ใส่เวลาหน่อยนึงครับขันรูดไว้มันก็สิบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ถือว่ารัดแล้วครับธรรมดาเขาต้องคลุกคลุกไว้จาก จากข้าวนึงหมดแล้วครับมันยังสิออกดีเมือก นี่ครับ เดี๋ยวหยุดกล่องหน่อยนึงครับเนาะให้หลุดเรียบร้อยก่อนครับเนาะสิใช้เวลาโดนเกินไป นี่ครับหลังจากที่รูดแล้วนะครับเนาะก็แช่น้ำมาฟังนี่แล้วครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาล้างอีกเทื่อนึงครับ นี่เดี๋ยวล้างกลับมาฟังอีก หลุดหลุดออกนะครับเด้อ นี่ครับ หลุดแห้งๆนะครับกำมันลดกำกำให้มันไหลปื๊ดออกไปจังซี่นะ ต้องล้างให้สะอาดครับปลา แต่ถ้าล้างสะอาดแล้วมัก โอเคมันกับบ่คาวครับเนาะ ทฤษฎีง่ายๆครับเมือกมันเบิดมันกับบ่คาวแค่นั้นนะครับ แต่ละ บ่องเพิ่นอาจเฮ็ดบ่คือกันนะครับเนาะก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละเจ้าเนาะครับทุกอย่างต้องใช้อาศัยประสบการณ์ครับบ่แม่นว่าคิดแล้วก็เฮ็ดเอาโลดครับ อันนี้บ่ได้เฮ็ดมามื้อสองมื้อนะครับเฮ็ดมาโดนแล้วอาจจะมีคนเข้ามาด่ามามาว่าอีกเนาะครับเนาะ สำหรับพี่น้องที่เขามาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆครับ เฮ็ดไปตามภาษาพี่น้องครับ นี่ครับ สังเกตโต๊ะสีปลาครับเนาะเนี่ย นิ่งๆก่อนครับเอาวางลงครับ วางลงไปเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขาก็สิรูดเช่นนึงครับแล้วก็ใช้ตะกร้าไว้ให้มันแห้งครับ เอาตะกร้ามาใกล้ๆทางนี้เลยครับกล้องไฟมันไม่ไม่ไฟเออ ให้รูดใช่เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย รูดแห้งๆครับ รูดให้มันไหลปึ๊ดไหลปึ๊ดสินะบีบมันก็ไหลออกหางหมดตัว นะครับ เดี๋ยวจะรูดออกก่อนนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยว เบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ หลังจากที่รูดออกแล้วพี่น้องเขาก็รอให้มันสะเด็ดน้ำก่อนครับนี่คือใส่ตะกร้าไว้นี่ครับเนาะให้น้ำหยดออกไปก่อนรอสักพักนึง นี่ครับ พอ มันหมาดแล้วเขาก็จะ ใส่กะละมังนะครับเดี๋ยวไปหมักเลยครับผมติดตามต่อไปครับผม นี่ครับหลังจากสะเด็ดน้ำแล้วพี่น้องเขาก็เห็นบ่ครับ เลือกปลาจะให้ปลามาย่างงามนะครับเนาะก็ต้องเลือกตัวสีจังซี่เด้อครับ ถ้าพี่น้อง ได้ปลาตัวสีดำๆมาน่ะย่างแล้วมันก็บ่งามเลยครับเพราะว่ามันดำมาแต่ต้นแล้วครับ ถ้าเป็นร้านปลาที่ซื้อกันประจำเขาจะรู้ครับว่าเขาใส่ปลาสีจังไดครับต้องบอกเขาครับผม นี่สีนี่เลยครับเนี่ย พี่น้องเห็นบ่ครับถ้าล้างแล้วมันสิเกลี้ยงจังซี่ครับ มันจะบ่ลื่นเนาะครับเนาะ เพราะว่าเขาลูดเกลือมาแล้วเมื่อกี้แล้วก็ล้างน้ำอย่าง สองรอบครับล้างอย่างดีนะครับผม ถ้าล้างบ่ดี ทุกอย่างก็สิยากที่หลังครับผม ย่างมากก็สิคาวเนาะนี่ให้เบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งเครื่องปรุงกันครับบ่มีหยังหลายครับ รับรองแซ่บแน่นอนครับ อ่า นี่ครับเครื่องปรุง กะคล้ายๆกับไก่นั่นแหละครับ อันนี้เป็นหยังครับ
รากผักชีตะไคร้กระเทียม
รากผักชีตะไคร้
กระเทียม
กระเทียมครับอ่า
บดให้มันเข้ากันอะตำกัน
เอาไปปั้นเอาไปบดนั่นแหละครับพี่น้องครับ อันนี้ปลาดีมักมือนี่ทั้งเบิดนี่แปดกิโลนะครับเด้อ เครื่องทุกอย่างกับกะเอาครับมันมันบ่ตายตัวหรอกครับ ลองเฮ็ดชิมเบิงเฮามัก เออมันเข้มไปมันนั่นไปก็ ชิมเบิงก่อนครับ
เกลือ
ใส่ในนี้เลยก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับ อืมครับใส่ลงไปเลยครับ
เกลือสามห่อ
ใส่เกลือสามห่อครับห่อหน่อยนะครับเด้อห่อน้อยๆ นี่ครับโอเค มาต้องยกไม่สูงมันอันสะท้อนแฟต เข้าใจเข้าหมายปะ มือใหม่ทั้งคู่ครับพี่น้องครับถ้ายกใกล้กล้องมันก็สะท้อนแฟตนะครับเนาะ เพราะว่าคลิปนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะครับเด้อตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ตีสี่ครึ่งครับจะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดฮ้องครับ อ่าต่อไปครับ
ชูรส
ชูรสหนึ่งทัพพีครับ ต่อไปก็
ดี
รสดีครับพี่น้องครับ
ใส่รสดีหมูด้วยค่ะ
รสดีหมูครับ ครับทัพพีหนึ่งครับ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
สามทัพพี
ซีอิ๊วขาวสามทัพพีครับ
อันนี้ปลาแปดกิโลเลยค่ะ
ต่อปลาแปดกิโลกรัมเด้อครับเด้อ กะลองเบิ่งคันเฮาบ่บ่มักรสนี่เฮาก็ปรับรสเอาครับ
ซอสก็สามทัพพีค่ะ
อ่าซอสกับสามทัพพีซ้ำกันครับ กะเครื่องปรุงกะ เป็นซีอิ๊วนี่กะ เพิ่นเอิ้นว่าหยังเนี่ย
ซีอิ๊วขาวสูตรห้า
ซีอิ๊วขาวสูตรหาอันเดียวกันกับที่หมักไก่นั่นแหละครับ
อันเดียวกัน
อันเดียวกันนะพี่น้องเนาะเพราะว่าใส่ซื้อมาก็ใส่นำกันได้เบิดครับเครื่องปรุงเนี่ย นี่ครับ
เสร็จแล้ว
นี่ก็ซอสเนี่ย นี่ครับ ไปกันต่อครับค้นเลยครับอันนี้ หลังจากที่เขาหมักแล้วจังซี่นะครับเนาะเขาก็ทิ้งไว้ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ในเวลาครึ่งชั่วโมงนี่เขาก็ต้องมาค้นเรื่อยๆนะครับบ่แม่นหมักแล้วก็วางไว้เลยครับเนาะเพราะว่าอันเครื่องหมักสิลงมาทางใต้ครับ สำหรับเครื่องหมักส่วนมากมันก็จะบ่ได้เกาะในตัวปลาครับเนาะเวลาเขาย่างนี่เครื่องหมักมันก็สิแบบว่าเป็นน้ำไหลออกไปครับพี่น้องครับ นี่ สูตรนี้สิสีเข้มน้ำนะครับเด้อ ปลาที่ผมขายอยู่เนี่ย คนไปเรื่อยๆครับสังเกตสีของปลาครับ ถ้าปลาได้มาสีนี่ย่างงามครับ ถ้ามือมันหาบ่ได้มันก็ได้ตัวดำมามันก็มือเฮาย่างมันก็สีดำๆครับ นี่ครับเรียบร้อยนี่หยิบให้พี่น้องมือเนาะอันนิ่งๆด้วยไปยังของมา นี่ครับ สีสันครับ นี่ถ้าได้สีแบบนี้ย่างงามพี่น้องเด้อ สีคล้ายๆปลาดุกหน้าเลยครับ อันอันนี้ปลาดุกเลี้ยงนะครับเด้อบ่ต้องดราม่าครับว่าปลาดุกอันนั้นอีกปลาดุกเลี้ยงครับ แต่ว่าการจัดการของผู้เลี้ยงเพิ่นเฮ็ดดีนะครับเนาะเฮ็ดให้ปลาโตสีบ่ดำครับเพิ่นมีวิธีของเพิ่น ย่างก็น่ากินขายง่าย สำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งก็ คันเห็นว่า พอมีประโยชน์กับฝากกดติดตามกด ไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปครับ ถือว่าเป็นการแบ่งปันครับผม อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับนี่เขาก็มักไว้นั่นแหละครับซ้ำที่บอกประมาณครึ่งชั่วโมงก็เริ่มย่างได้ครับ ปลาที่เขาย่างเตาแรกนะครับมันสิมันสิบ่ค่อยแซ่บปานใดหมายถึงว่าบ่ทันเข้าเครื่องปานใดดอกครับแต่ว่าเตาที่สองนี่สุดยอดเลยครับ เพราะว่าเตาที่สองมัน หยุดก่อนครับมันมันสั่น เตาที่สองนี่รสชาติมันสิ เขาเอิ้นว่าหยังเข้าที่ครับ เตาแรกเพิ่นอยากจืดหน่อยนึง นี่ครับเป็นไงพี่น้องสวยงามบ่ครับ เนี่ยผมขายตัวละยี่สิบบาทครับเนี่ย นี่ แล้วก็ขั้นตอนการย่างก็สำคัญครับเพราะว่าบางคนขันย่างบ่เป็นก็ ก็ใหม่บ่ได้กินนะครับเนาะที่วางไดพี่น้อง ทุกอย่างต้องเรียนรู้ครับแต่ว่าเฮ็ดไปก็สิเก่งไปเองครับ แต่ก่อนผมเริ่มขายใหม่ๆนี่ผมก็บ่เป็นหยังครับ ก็มาหัดเอานะครับเนาะพ่อแม่มันเฮ็ดพาเฮ็ดมาก่อน นี่ มีหยังอีกบ่ผู้มัก ฮะ เอา <laughs> นี่ครับบรรยากาศยามเช้าคือเก่านะครับนี่ก็เตรียมเริ่มเฮ็ดของไปขายครับ สิมีเสียงบรรยากาศหน่อยนึงนะครับพอดีเมื่อคืนฝนตกก็เฮ็ดให้ไอ้บองฟังข้างหลังนี่ น้ำขังครับน้ำท่วมซอยก็สิมีเขียดห้องครับเนาะ เบิดแล้วครับนี่เครื่องปรุงกับซ้ำนี่แหละครับนี่นี่ ซ้ำนี่ละ ตัวนี้ครับ เอาคนอีกทีนึงนะคนขึ้นมาเออครับ นี่ครับ
คนบ่อยๆเหมือนกันนะ
อาจจะใส่เวลาโดนนะครับผมต้องการใน พี่น้องเห็นว่าจังไหนเนี่ยทำเนาะ อาจจะตัดมาตอนหมักเลยกะ มันก็ต้องมาจากการล้างก่อนปลาดุกครับคันสิเฮ็ดหยัง ต้องเริ่มจากขั้นตอนแรกก่อนเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบซ้ำนี้ครับ พี่น้องมาเอิญมาพอกันทีแรกกับฝากคือเก้านะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจครับพี่น้องครับ ก็ นี่แหละครับลูกอีสานเขามา ทำมาหากินในเมืองครับเนาะแบ่งปันกันครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ซื้อปลาไอ้ปลาทูบ่เนี่ย